กลับมานำกลับมาขึ้นแท่นแล้วโดนเขาสองเกม สองเกมไม่แทงดีมาก
ชมกันต่อนะครับเกมที่13นะคู่นี้ก็ตกลงกัน16เกมนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนเพจวัน147สนุกเกอร์นะครับเสี่ยอ้วนลอยฟ้าพี่แต่ไร่ขิง เสี่ยบอสเก่ง88สนุกเกอร์ครับหาไทยล่า44ถึง46แล้วก็คุณโจ้ KTD บริการรถสไลด์ทั่วราชอาณาจักร
มีแทงมุมขวา ตั้งไม่ได้พี่ เดินยาก เบียดนะ20กว่า นักกีฬาเจ้าบ้านไม่ได้ซ้อมจังหวะ
ไม่
คือว่า
ได้เปรียบ
ใช่ไหมและอย่างหนึ่งคู่นี้มันก็ไม่ค่อยได้คู่กันมันก็ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
ไม่ดีครับสีนิล โอ้มาล่อให้โฟนแล้วโฟนเพิ่งออกได้นะ เป็นแทงห้าแดงหมดไปนะเมื่อกี้ คุมขาไว้อยู่กับดำสวยงามครับ ขาวจบยังไงมีน้ำเงิน แดงเด้งมารับด้วย แดงเด้งมารับด้วยครับโอ้โหวุ่นวายแล้วอย่างนี้
ยังดี
โอ้โห
ไปเลย
ได้ไป4ชุดนะ หลุดลูกนี้เหลือเชื่อครับโฟน ยังอยู่ครับบนโต๊ะเหลืออีก11ให้สีนินเก็บเกี่ยวนะ ขาวล้นไปนิดหรือเปล่า
จบกระดก
แทงไปสะดุ้งไปนะสีนวล
แรง ออกหมอก โอเค
ขาว โอ้โหมงมา สกอร์พี่โจ๊ก โจ๊กตามหลังนะเมื่อกี้พุทธหลังสิบแทง6แดงหลุดดำ2เกมติดนะ หลุดดำสุดท้าย2เกมติด ไม่ดีแล้วไบร์ทไม่ดีแล้ว แต่ว่าขาวมันไปหาน้ำตาลไม่ได้นะครับ follow side ไปเลยไหม ไม่เอาครับ ไม่ฝืนเลยนะสีนิน เน้นแน่นอนครับ ขาวจบยังไงหลุดมาไหม ให้สวยนะสะกิดนิดนึง นิดเดียวจริงๆ ไม่ดีนะ
ไอเดือด ไม่เลือกไม่เลือกเลย
ไม่เลยโอ้นั้นอยู่ด้านนู้นหรือไม่หรอ
ใช่ เลย ลงไม่ดี เนี่ยนี่คือถ้าไม่ได้ผ้านะ ถ้าไม่ได้ผ้านะแทงโคตรยากเลย ผ้าดีผ้าไม่ดีเสร็จเลย ไบร์ทไม่ได้ซ้อมให้ซ้อมอย่างเดียว ไม่ซ้อม เนี่ยเขา top 4 ประเทศไทยแล้ว ไม่นะดูแฮนดิแคปยัง6แฮนดิแคปยัง6
โจ๊กตามหลังอยู่13นะครับ 1,300 คะแนนนะ โจ๊ก AB โฟนคู่กับ เอ้ย
ไม่ได้ผล
โตโต้คู่กับพุทธครับ โฟนไม่ได้เล่นนะโฟนอยู่โต๊ะนี้นะ
ไหน อ๋อเป็นอย่างนี้
กลับมาข้าม2 นะ
แพ้ยาก แพ้ยากแล้วแพ้ยาก
สกอร์เป็น 2,500 นะครับ เช็คหน้างานนิดนึงสกอร์ 2,500 คะแนน ถูกต้องนะ ผ่านไป 13 เกมครับสีนิลศิษย์เป้าก็ขยับหนีไปอีกนิดนึงนะ จาก 2,300 เป็น 2,500 คะแนนนะครับคู่นี้ตกลงกัน 16 เกมนะ 16 เกม ถือว่า 5,000 คะแนนยอมกันได้นะครับ